ปังที่สุดเผยโฉมหน้าหนุ่มไทยได้ขึ้นจอยักษ์ไทม์สแควร์นิวยอร์กระดับคะแนนความปังมีเท่าไหร่ขอทุ่มให้หมดเลยค่ะ เพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้หนุ่มแพทริคลูกครึ่งไทยเยอรมันวัย สิบแปด ปี น้องเล็กที่สุดแสนจะน่ารักของบอยแบนด์วง อินทู วัน ที่ไปโด่งดังในเมืองจีนนั้นก็ฮอตเกินต้านจริงๆค่ะ พอล่าสุดนี้หนุ่มน้อยคนนี้ได้ปล่อยพลังความน่ารักผ่านทางหน้าจอ แอล อี ดี ใจกลางไทม์สแควร์นิวยอร์กเป็นครั้งที่สอง โดยแพทริคได้ถ่ายแบบให้กับนิตยสารจีนชื่อดัง กับคอนเซปต์ Winter Boy หรือเจ้าหนุ่มฤดูหนาว ทำให้ทางนิตยสารดังได้นำภาพถ่ายแฟชั่นเซ็ตดังกล่าวของหนุ่มแพทริคไปขึ้นจอ แอล อี ดี ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับแตกตื่นหนักมาก พร้อมใจกันพาติดแฮชแท็ก Patrick in Times Square ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว